โรงเรียนบ้านซับเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สาม ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านปัจจุบันคือ ว่าที่ร้อยตรีบุญมีกิจพินิจ และมีข้าราชการครูทั้งหมด สี่ ท่าน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปดสิบสาม คน โรงเรียนบ้านซับเจริญ ส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย ซ่อมเด็กอ่อน เสริมเด็กเก่ง กระตุ้นเด็กปานกลาง โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้เป็นระบบและต่อเนื่อง โดยผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมอ่านข่าวยามเช้า ภาษาพาเพลิน การแจกลูกสะกดคำ การจัดป้ายนิเทศเสริมการอ่าน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ Action Plan หนึ่งโรงเรียน หนึ่งคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม อ่านออกเขียนได้ทุกคน นักเรียนชั้น ป สี่ ถึง หก อ่านคล่องเขียนคล่องทุกคน โดยผลคะแนน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการอ่าน อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่เก้า ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ โครงการคัดแยกขยะรีไซเคิลโรงเรียนบ้านซับเจริญ เพื่อมุ่งสู่การเป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โดยกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี หนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยพลัง การแบ่งเวรทำความสะอาดของนักเรียน ปลูกฝังวินัยในตนเอง ทำให้โรงเรียนบ้านซับเจริญ สะอาด สวยงาม ปราศจากขยะมูลฝอย สอง กิจกรรมขยะมีค่ามีราคา นักเรียน บุคลากร ได้รู้คุณค่าของขยะ เปลี่ยนขยะให้เป็นสินทรัพย์ สาม กิจกรรมตามรอยเท้าพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการจัดการขยะ อย่างครบวงจร นักเรียนได้เรียนรู้ การทำน้ำหมักปุ๋ยหมักชีวภาพ และกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยโรงเรียนบ้านซับเจริญอยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน คืองานสร้างจิตสำนึก ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้ฝึก การสัมผัส เกิดนักอนุรักษ์ พัฒนาบนฐานคุณธรรม เสริมสร้างการเรียนรู้บนฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากผลการดำเนินงานทำให้โรงเรียนบ้านซับเจริญ ผ่านการประเมินและรับเกียรติบัตร โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School จากกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเกียรติบัตร สถานศึกษาพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านการเยี่ยมบ้าน เพื่อให้ทราบข้อมูลต่างๆ ตั้งแต่ข้อมูลส่วนตัวนักเรียน ข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลด้านผลการเรียน ข้อมูลด้านบุคลิกภาพ การดำเนินการคัดกรองนักเรียนเพื่อรับทุนเสมอภาค ส่งเสริมศักยภาพนักเรียนตามความสนใจ ตามความถนัด โดยโรงเรียนบ้านซับเจริญ จัดให้มีการนิเทศภายในอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ลงมือทำและได้ใช้กระบวนการคิด มีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์ การฝึกทักษะอาชีพ เรียนรู้การทำขนมไทย เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเกิดทักษะเกี่ยวกับขนมไทย ที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต การฝึกทักษะว่ายน้ำเบื้องต้น เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกว่ายน้ำอย่างถูกวิธี โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทปิโตรเลียมไทย ปตท ณ สระว่ายน้ำเทศบาลตำบลชนแดน